ที่อนุสาวรีย์วีระไทยค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกพลโทสุริยะเอี่ยมสุโรแม่ทัพภาคที่สามกล่าวคำสดุดีวีรกรรมวีรชนบ้านร่มเกล้าอำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลก ถึงแม้ว่าเหตุการณ์จะผ่านมาถึง สามสิบห้า ปีแล้วแต่คนไทยยังไม่ลืมวีรกรรมผู้เสียสละชีวิตและเลือดเนื้อเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทย โดยมีอดีตผู้บังคับบัญชาร่วมวางพวงมาลาและระลึกถึงคุณงามความดีเชิดชูเกียรติของเหล่าทหารหาญอันเป็นพลังยิ่งใหญ่ให้อนุชนรุ่นหลังได้มีกำลังใจที่จะร่วมกันพิทักษ์รักษาผืนแผ่นดินไทยจากนั้นได้ร่วมกันประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้เสียชีวิตจากการรบในสมรภูมิบ้านร่มเกล้าสร้างขวัญกำลังใจแก่ผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ป้องกันประเทศหรือว่าฝ่ายความมั่นคงนั่นเองครับก็เป็นการสดุดีระลึกถึงวีรกรรมที่ทหารหาญทั้งหลายเสียสละชีวิตด้วยความกล้าหาญ เพื่อแผ่นดินไทยเพื่อขอบขันธสีมา ทั้งหมดตั้งแต่เหนือจดใต้ของประเทศไทยนะครับ